หลากหลายทางเพศเนี่ยเราก็มีหลักการมีข้อตกลงนะครับ เป็นกฎหมายสากลคำว่ากฎหมายสากลใช้ได้ทั่วโลก กฎหมายมีสภาพบังคับน้องรักคิดว่าสิทธิมนุษยชนจะไปใช้ได้เกือบทั่วโลกไหม หลักการนี้จะใช้ไม่ได้ในกลุ่มประเทศที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการ ดังนั้นสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันจะใช้บังคับ ทั่วโลกไหม ไม่ แต่ทั่วโลกถือว่าเป็นหลักการและข้อตกลงไง แต่ข้อ3กฎหมายมีสภาพบังคับเขาไม่ได้บังคับทั่วโลกดังนั้นข้อนี้น้องรักตอบไปเลยคือข้ออะไรครับ เอานะฮะหลบข้อถูกหลบข้อถูกข้อถามว่าไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ 3ครับใช้บังคับไม่ได้ทั่วโลกนะ อ่ะไปต่อข้อ7ครับน้องรัก เหมาะกับน้องๆนะครับที่อยากเรียนนิติศาสตร์ครับโจทย์ถามว่า กฎหรือข้อบังคับซึ่งออกโดยองค์กรใดไม่เป็นกฎหมายอะไรไม่เป็นกฎหมายน้องๆน้องๆจังหวัดน่านนะครับลองวิเคราะห์ดู 1. สำนักนายกรัฐมนตรี เป็นกฎหมายหรือเปล่า 2. สภาเทศบาล 3. สภาองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลขอชื่อย่อสิ น้องรักคือเจ้าภาพในห้องนี้เขาเป็นลูกเป็นหลานนายกพ่อผมเป็นนายก The best พ่อน้องรักคือนายกอบต. เป็นคนที่ มีบทบาทสำคัญในท้องถิ่นไหม มีสิพ่อผมเป็นนายกอบต.เป็นคนที่ถือว่าคนในท้องถิ่นเลือกเขามา ออกกฎหมายได้ไหม ลองวิเคราะห์ดู ได้สิลูก